สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสกรีนบอลไทย เราจะมาสกรีนเรื่องราวของฟุตบอลไทยในแบบสบายๆกันเช่นเคย ก่อนจะเริ่มกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
และในครั้งนี้เราจะมาสกรีนเรื่องราวของ 5 ครั้งหลังสุดผลงานทีมชาติไทยในนัดชิง AFF Suzuki ครับจะเป็นยังไงกันบ้างไปสกรีนพร้อมกันเลยครับ 1. AFF Championship พบสิงคโปร์ฟุตบอลรายการชิงแชมป์อาเซียนในปีนั้นถือเป็นปีแรกที่มีการเปลี่ยนชื่อมาจากไทเกอร์คัพมาเป็นอาเซียนฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพโดยมีประเทศสิงคโปร์และประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมและท้ายที่สุดแล้วก็เป็น 2 ทีมเจ้าภาพนี่แหละที่ผ่านเข้ามาพบกันในรอบชิงชนะเลิศโดยนัดแรกของรอบชิงชนะเลิศจัดขึ้นที่ณเกลังสเตเดียมสนามเหย้าของทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งในนัดแรกเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ชิงความได้เปรียบไปก่อนโดยการเอาชนะทีมชาติไทย 2-1 ส่วนในนัดที่ 2 ต้องยกพลมาเยือนสนามศุภชลาศัยโดยในเกมนั้นเป็นฝั่งทีมชาติไทยที่ได้ประตูออกนำไปก่อน 1-0 จากการยิงของพัดต้นกันยาในนาทีที่ 37 ซึ่งหากจบด้วยสกอร์นี้จะเป็นฝั่งทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์ไปครองด้วยกฎประตูทีมเยือนแต่ทว่าในนาทีที่ 82 ฝันของคนไทยทั้งประเทศต้องดับสลายเมื่อไครูอัมลี่เลี้ยงบอลฝ่าแนวรับทีมชาติไทยก่อนจะซัดด้วยขวาแสกหน้ากิติศักดิ์ระวังป่าทำให้จบเกมเสมอกัน 1-1 และเป็นทีมชาติสิงคโปร์ที่คว้าแชมป์อาเซียนในปีนั้นไปครองด้วยสกอร์รวม 3-2 ซึ่งการคว้าแชมป์ในครั้งนั้นถือเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ 2 ติดต่อกันของขุนพลเมอร์ไลออนอีกด้วย 2. AFF Suzuki Cup 2008 พบเวียดนามในการแข่งขันครั้งนั้นถือเป็นปีแรกที่ซูซูกิบริษัทผลิตยานพาหนะชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นได้เข้ามาสนับสนุนรายการนี้ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนและได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น AFF Suzuki Cup จนถึงปัจจุบันโดยครั้งนั้นประเทศไทยและประเทศอินโดนีเซียรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพร่วมซึ่งหากจำได้ในการแข่งขันครั้งนั้นทีมชาติไทยเลือกใช้สนามสุรกุลจังหวัดภูเก็ตเป็นสนามเหย้าในรอบแบ่งกลุ่มแถมนี้ยังเป็นชิงแชมป์อาเซียนครั้งแรกของกองหน้าที่ชื่อว่าธีรศิลป์แดงดาอีกด้วยซึ่งการแข่งขันในครั้งนั้นทัพช้างศึกสามารถทะลุไปได้ถึงรอบชิงเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแต่คู่แข่งก็เปลี่ยนจากทีมชาติสิงคโปร์มาเป็นทีมชาติเวียดนามโดยในนัดชิงเกมแรกเป็นฝั่งทีมชาติเวียดนามที่บุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับช้างศึกถึงราชมังคลากีฬาสถานด้วยสกอร์ 1-2 และในนัดที่ 2 พวกเขาก็ยันเสมอทีมชาติไทยได้ 1-1 ทำให้ปีดังกล่าวทัพดาวทองสามารถคว้าแชมป์อาเซียนสมัยแรกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยผลประตูรวม 3-2 ส่วนทีมชาติไทยก็ต้องอกหักเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน 3 AFF Suzuki Cup 2012 พบสิงคโปร์ นี่ถือนับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพร่วมกับประเทศมาเลเซีย ในการจัดแข่งขันศึกชิงแชมป์อาเซียน ซึ่งดูเหมือนว่าทีมชาติไทยนั้นจะถูกโฉลกกับการเป็นเจ้าภาพซะเหลือเกิน เพราะว่าทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของวินนี่ วินชิตเซเฟอร์กุนซือชาวเยอรมัน นั้นสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้ง โดยในครั้งนี้พวกเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองให้จงได้ หลังเข้าชิงมาแล้ว 2 ครั้งติดต่อกันเมื่อปี 2007 และ 2008 แต่ก็มือเปล่า แถมในปี 2010 ยังจอดไว้ที่รอบแบ่งกลุ่มด้วยผลงานไม่ชนะใครเลยอีกด้วย โดยคู่ต่อกรของทีมชาติไทยในปีนั้น ถือเป็นอริตัวฉกาจอย่างทีมชาติสิงคโปร์เกมนัดชิงในนัดแรก ทีมชาติไทยบุกไปเยือนทัพลอดช่องถึงสนามจารันเบซาและท้ายที่สุดแล้วเจ้าบ้านก็เอาชนะไปได้ 3-1 ทำให้เกมเลข 2 ที่สนามสุพัชราไสยทีมชาติไทยจำเป็นต้องชนะอย่างน้อย 2 ประตูด้วยกัน เพื่อการคว้าแชมป์โดยในเกมดังกล่าวทัพช้างศึกโหมบุกตลอดเกม แต่สามารถทำประตูได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นจากลูกโหม่งของกิรติเขียวสมบัติในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกทำให้จบเกมทีมชาติไทยต้องเสียน้ำตาอีกครั้งด้วยการพ่ายทีมชาติสิงคโปร์ด้วยสกอร์รวม 2-3 พ่ายแชมป์ในปีนั้น ซูซูกิคัพ 2014 พบมาเลเซีย นับตั้งแต่ทีมชาติไทยเอาชนะจุดโทษทีมชาติสิงคโปร์ในรอบชิงชนะเลิศในศึกแชมป์อาเซียนเมื่อปี 2002 หลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ไม่สามารถนำถ้วยใบนี้กลับมาประเทศไทยได้เลยสักครั้ง มิหนำซ้ำยังต้องอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรอบชิงมาถึง 3 ครั้งเลยทีเดียว ทำให้ในครั้งนี้ทีมชาติไทยใช้บริการโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในการคุมบังเหียนทัพช้างศึกเพื่อภารกิจทวงบัลลังก์เจ้าอาเซียน และลูกทีมของโค้ชซิโก้ก็ไม่ทำให้แฟนบอลชาวไทยต้องผิดหวังแต่อย่างใด เพราะขุนพลทีมชาติไทยในยุคนั้นเล่นบอลได้อย่างสวยงาม จ่ายบอลแบบติกี้ตาก้า จนได้รับฉายาว่าเป็นบาซ่าแห่งอาเซียน สามารถผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ต้องไปเจอกับของแข็งในเวลานั้นอย่างทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งเลกแรกในนัดชิงก็มีการแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน แล้วก็เป็นทัพช้างศึกทีมชาติไทย เปิดบ้านเอาชนะผู้มาเยือนไปแบบสบายๆ 2-0 ซึ่งทำให้เกมนัดที่ 2 ทีมชาติไทยขอเพียงไม่แพ้ ก็จะสามารถคว้าแชมป์ใบนี้กลับมาครองได้ทันที แต่การไปเยือนสนามที่มีขนาดใหญ่และมีขนานนามกันว่าเป็นนรกทีมเยือนอย่างสนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาริลนั้นเป็นงานที่หินสุดๆ เพราะในเกมนั้นเป็นฝั่งมาเลเซียที่ทำประตูออกนำไปก่อนถึง 3-0 ซึ่งหากจบด้วยแบบนี้ทีมชาติไทยจะอกหักในรอบชิงเป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกัน แต่แล้วในนาทีที่ 81 อัศจรรย์ฝั่งทีมเยือนก็แทบจะแตก เพราะเมื่อชาริลซับปุยซ้ำลูกฟรีคิกจากสารัชอยู่เย็นเข้าไปเป็นประตูให้ทีมชาติไทยตีไข่แตกมาเป็น 3-1 ประตูรวมของทีมชาติไทยก็สามารถคว้าแชมป์ได้แล้วด้วยปรากฏประตูทีมเยือน แต่ในนาทีที่ 88 ช้างศึกก็สามารถได้ประตูตอกฝาโลงจากการตะบันซ้ายสุดสวยของชนาธิป สรงกระสินธ์จบเกมทีมชาติไทยบุกมาแพ้มาเลเซีย 3-2 แต่สกอร์รวม 2 นัดทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ 4-3 ยุติ 12 ปีของการรอคอยแชมป์แห่งนี้ 5 AFF Suzuki Cup 2016 พบอินโดนีเซีย ช่วงเวลานั้นทีมชาติไทยในยุคของโค้ชซิโก้ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันทุกรายการที่ลงแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการคว้ารองแชมป์คิงคัพครั้งที่ 43 เมื่อ 2015 การได้แชมป์กลุ่มในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่ 2 โดยผลงานไม่แพ้ใครและสามารถเข้าไปถึงรอบที่ 3 หรือรอบ 12 ทีมสุดท้ายได้ เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี พ่วงด้วยสิทธิ์การไปเล่นเอเชียนคัพ 2019 รอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติ ซึ่งทั้งในช่วงเวลานั้นปี 2016 ก็สามารถคว้าแชมป์คิงคัพครั้งที่ 44 มาครองได้สำเร็จด้วย ก่อนที่ปลายปีนั้นจะยังคงเป็นอีกหนึ่งรายการใหญ่ที่พวกเขารอโกยความสำเร็จอยู่ นั่นก็คือรายการ AFF Suzuki Cup 2016 โดยในปีนั้นทีมชาติไทยสานต่อความร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง สามารถตีตั๋วเข้าไปป้องกันแชมป์อาเซียนกับทีมชาติอินโดนีเซียได้สำเร็จ โดยเกมแรกทัพช้างศึกต้องบุกไปแพ้ทัพอีเหนาก่อน 1-2 ทำให้เกมที่ 2 ในบ้านของตัวเองทีมชาติไทยไม่มีทางเลือกต้องชนะสถานเดียวทำให้ในเกมนั้นโค้ชซิโก้จัดระบบด้วยการส่งตัวหลักลงสนามอย่างครบครันไล่ตั้งแต่กวินธรรมศักดิ์จานันท์ธีราทรบุญมาทัน ชนาธิปสรงกระสินธ์รวมไปถึงธีรศิลป์แดงดา และท้ายที่สุดแล้วทัพช้างศึกก็สามารถป้องกันแชมป์ถ้วยใบนี้ได้สำเร็จด้วยการเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปแบบนิ่มๆ 2-0 จากการเหมาคนเดียวของปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองซึ่งในปี 2011 นี้ทั้งคู่ก็สามารถโคจรมาพบกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนโดยในนัดชิงชนะเลิศนัดแรกจะไปแข่งขันกันในวันพุธที่ 29 ธันวาคม ส่วนในนัดตัดแชมป์ซึ่งจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 1 มกราคม 2565 ท้ายนี้พวกเราทีมงานสุภาพบุรุษลูกหนังขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกในการคว้าถ้วยใบนี้กลับมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ และนี่ก็คือสกรีนบอลไทยในเรื่องของ 5 ครั้งหลังสุดผลงานทีมชาติไทยในนัดชิง AFF Suzuki ครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในรอบชิงกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังใน YouTube กันด้วยนะครับและในครั้งนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ